Sideway ไม่มีอะไรมากนะครับ sideway ไม่มีอะไรมาก sideway คือการลังเลของราคาจะไม่ยกทั้ง low จะไม่ยกทั้ง high ถ้าชุดนี้นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยชัดเจนนะครับ low ยกสูงขึ้นแบบนี้เห็นไหม แต่ high เท่าเดิมนี่ครับ หรือ high ลดลงด้วยบางทีก็มี high ลดลง บางทีก็เท่าเดิมแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวราคานะครับวิ่งออกข้างไม่ชัดเจน ซึ่งตัวราคาวิ่งออกข้างไม่ชัดเจน สภาวะนี้คือสภาวะตลาดลังเล ตรงนี้เรียกว่า sideway นะครับ นี่คือสภาวะตลาดที่ สอง เรามาดูสภาวะตลาดที่ สาม นะครับ คือสภาวะตลาดที่เรียกว่า down trend down trend หรือ เทรนขาลง ตลาดนะครับของ down trend จุดสังเกตหลักๆของการที่เราจะมองว่าเป็น down trend นะครับ ให้สังเกตที่ high คือ high จะต้องลดตัวต่ำลงเสมอนะครับ high จะต้องลดตัวต่ำลงเสมอนะฮะ high จะต้องลดตัวต่ำลงเสมอ ถึงเรียกได้ว่าเป็นตลาดขาลงหรือเป็น downtrend ส่วน low จะลงมาต่ำหรือ low จะเท่าเดิมก็ได้ โฟกัสขาลงให้โฟกัสที่ high ต้องต่ำลง ขาขึ้นให้โฟกัสที่ low ต้องยกขึ้นนะครับ โฟกัสตรงนี้ ถ้าเมื่อใดที่ขาลง high ยกสูง high ยกตัวสูงกว่า high เดิมเมื่อไหร่แบบนี้เมื่อไหร่นะครับ ให้สันนิษฐานเลยว่ามีโอกาสเปลี่ยนเทรนมีโอกาสเปลี่ยนเทรนเพราะฉะนั้นแล้ว key หลักๆของการแยกแยะสภาวะตลาดขาขึ้นขาลงและ sideway ข้อที่ หนึ่ง ขาขึ้นโฟกัสที่ low จะต้องยกตัวขึ้น ข้อที่ สอง ขาลงโฟกัสที่ high ต้องลดลง ข้อที่ สาม sideway high และ low ไม่ยกขึ้นไม่ยกลงนะครับ เป็นการออกข้าง ทีนี้เรามาไปกันต่อ เมื่อเรารู้แล้วว่าจุดสังเกตหลักๆของเทรนขาขึ้นให้มองที่ low เทรนขาลงให้มองที่ high sideway ไม่ทำ low ไม่ทำ high BOS คือการ break of structure BOS นะครับเป็นตัวบอกว่าเทรนจะไปต่อ BOS เป็นตัวบอกว่าเทรนจะไปต่อ เช่น นี่เมื่อเกิดการ BOS แบบนี้ ตรงนี้นะครับเป็น BOS เมื่อราคาเอาภาพใหญ่ๆนะครับ เมื่อราคานะครับได้ชนะ high เดิมขึ้นไป เขาจะเรียกว่า BOS ทันที อย่างเช่นอะไรเอ่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ ราคาขึ้นมาสร้าง high ตรงบริเวณนี้ตบลงมาทำ low บริเวณนี้ และ low บริเวณนี้ ส่งผลให้ชนะ high เดิมตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า break of structure พอ break of structure เสร็จปุ๊บ เราก็ทำ low ย่อลงมาทำ low แล้ว break high ขึ้นไปใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันได้ว่า อ๋อ ยังไปเทรนขาขึ้นอยู่แบบนี้ ก็ break of structure ไปเรื่อยๆ แบบนี้เห็นไหมครับนะครับ ราคายก low ขึ้นตลอดเวลา ราคายก low ขึ้นอยู่ตลอดเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่า break of structure ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสังเกตว่าราคากำลังอยากขึ้นต่อ ราคากำลังอยากจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ แล้วทีนี้ CHoCH คืออะไร CHoCH คือการเปลี่ยนโครงสร้างของราคา มาอยากมาดูอย่างตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนอย่างตรงนี้ สังเกตตรงนี้นะฮะ ราคา low อยู่ตรงนี้ ขึ้นไปทำ high ทำ low ทำ high ทำ low ทำ high โอเค ตรงไหนเกิดการ BOS ครับ ตรงนี้เกิดการ BOS อันดับแรก ตรงนี้เกิดการ BOS และขึ้นไปก็ BOS อีกรอบหนึ่งตรงนี้ และขึ้นไปก็ BOS อีกตรงนี้ และคาดการณ์ได้ว่าถ้าขึ้นอีกจะต้องเป็นเทรนไปต่อ อย่างเช่น ย่อลงมาไปต่อแบบนี้นะฮะ นั่นคือสถานะบอกได้ว่าเทรนจะไปต่อ แต่คำว่า CHoCH คือการเปลี่ยนโครงสร้าง เช่น ปัจจุบันนี้ ปกติแล้วถ้าเทรนชุดนี้อยากจะไปต่อต้อง BOS ขึ้นไป ตามโครงสร้างนี้ แต่เมื่อใดที่เกิด CHoCH เขาจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างทันที ส่วน CHoCH จะอยู่ตรง low CHoCH อยู่ตรงนี้ Change of character ตรงนี้นะ เมื่อใดที่เกิด CHoCH หมายความว่า high ล่าสุด ตรงนี้คือ high ล่าสุด high ล่าสุด ได้เกิดการราคาได้ทิ้งตัว เกิดการทำลาย low ล่าสุด หรือทำลาย low ปัจจุบันตรงนี้ ราคาทิ้งตัวทำลาย low ปัจจุบัน ตรงนี้นะครับ ในจังหวะนี้ที่ราคาทุบลงมาแรงๆแบบนี้แล้วพัง low ปัจจุบันตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า CHoCH ทันที เมื่อใดที่เกิด CHoCH นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเปลี่ยนโครงสร้าง หรืออาจจะเปลี่ยนเทรนด์ อย่างเช่นตอนนี้เมื่อกดเกิด CHoCH แล้วไหมครับ ราคาขึ้นไป เห็นไหมสังเกตเลย ไม่ทำ high ที่สูงขึ้นแล้วก็ตบลงมา แบบนี้เห็นไหมครับ เมื่อราคาตบลงมาแบบนี้ คือการเปลี่ยนโครงสร้าง แล้วจาก BOS trend ขาขึ้นนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็น BOS trend ขาลงทันที แบบนี้ แล้วเมื่อราคานะครับ BOS ลงมาได้อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการ confirm ว่า อ๋อ เปลี่ยนเทรนแล้ว สรุปให้ได้ง่ายๆ คือว่า BOS แสดงถึงราคาอยากจะไปต่อ หรืออยากจะเป็นเทรนไปต่อ CHoCH แสดงถึงการอยากจะเปลี่ยนโครงสร้าง หรือการอยากจะกลับตัวนั่นเอง